จังค่อยสวัสดีพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
อ่ะงัดไปก่อน
เอาก่อน
คือเห็นสองสามดอกอยู่
แม่นโอ้หมูใหญ่เนาะ กำลังขึ้นจ้ะ โอ้ขายาว หัวเข็ม
สิแกงมาแต่ทางไหนแต่มึง เลียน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  พอแล้ว หมูใหญ่ นะ นี่นี่นี่ ผุนยาวไปผุนเลย
โอ้ ยงามโอ้กำลังงามเลย
สวัสดีพี่น้องก่อน
โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ พาพี่น้องเขาปลาหาเห็ดเนาะค่ะ ปลาเป็นบัวคือเก่า ไป ลุ้นกันหมูใหญ่
อุ้ยหมูใหญ่ครับพี่น้อง อุ้ยพี่พี่พี่
มันมาจุ่มมาจุ่มกันนี่
ครับสวัสดีครับ อุ้ยพี่พี่น้อง อุ้ยจุ้ม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่20บ่
สองวันที่20
เฮ้ย ข่อยก็ลงมือได้นี่
วันที่29
บ่ โอ้
กันยายน
วันที่29ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองกันเด้อ พี่ยายมาทางพี่ครับพี่น้อง พี่นั่น พี่ทั้งพี่อีก ไปจุ่มนั่นหลายครับพี่น้องจุ่มนั่นหลาย พี่มาทางพี่อีกครับ อุ้ย พี่ครับพี่ พี่ เอา ไปลุ้นไปชมกันครับ เอาสีหมานเต็มตาบ่มือนี้ ลีลาบ่ได้ครับพี่น้อง
คนหลายแฮะ
คนหลายครับ เอา
เปิดใช้กันค่ะ อันเด้อ
มาเลยพี่น้อง
กำลังโผล่เลยจ้ะ
กำลังโผล่เนาะนี่
โผล่มาท่านหมดอยู่
เอาดูนี่ก็ได้
บ่ลืม ดินพุยแน่หมู่นี้ หมู่นี้เพิ่นอาจสิตุ่มกันเลยเนี่ยบ่เห็นหมู่บ้านนี่เพราะว่ามาแต่เช้า
นี่ดิ บ้านเขามาซองอยู่ แต่ว่าบ่เห็น
บ่เห็น รีบเลยรีบเลยวันนี้คนเยอะ
นี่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 
นั่นเกือบบ่เห็นเห็นบ่
มัน หมูนี่มันเต็มตาก็ได้เครื่องตายังดีครับพี่น้อง
โอ้ยแต่งามเลยนี่
งาม เห็ดหมูนี่สุดยอด
งามแห้งเลย ปัดก่อน โอ้โหขึ้นบอก ยังแต่เหยียบนี่ละเนาะ
เนี่ย
หน่อยแห้งเดียวค่ะเดียวนี่บ่เห็น ลงน้ำ ขอกองน้ำเล็บแมว ใหญ่มาก
ระวังเหยียบ ครับ อีกดอกหนึ่ง อันดอกหนึ่ง
เห็นแล้ว ดอกนี้แห้งเนาะ พี่ตุ้ม ต้องเปิด พี่ ออกมาพี่ไอ้
พี่ดอกหนึ่งคน
นี่นะ
นี่ พี่
มันบังเลย่
นี
มันบังโอ้ยกับคนบังเนาะ
อุ้ย โอ้ยคนบ้าง
มันบังเลยเยอะไป
ถ้ามึงว่าสิแกงไปใส่เนี่ย แกงไปไกลบ่
เอาลงไปถึงใหญ่กันเนาะ
เนียน
ดอกงามงามทีเดียว โอ้ยงามงาม
ไปหมูแหลกงามอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ยมือชัน
โอ้ ตัวหมูใหญ่ๆเด้อบัดนี้
ไปเอาหมูมันก่อนเลย
ว่านยางฟังนี่โบออกเนาะ บ่พอหมู
เริ่มสิออกเขาไหนแล้วมั้ง
ฮะขอ
แบ่งกันไป
แบ่งกัน
หมานหมาน หมูแรก ดอกใหญ่ๆงามๆจ้ะ
โอ้ยสายเปิดครับพี่น้อง
เห็นมัน โอ้
เปิดอย่างเดียว
บ่เปิดสิเห็นพุ่นเนาะ
โอ้ย นี่แหละพอจุ่มนี่ก็เลยนี่
อืม
เนียน อยู่ในสันพอดีเลย ฮะ โอ้ย
จังไดหมู่บ้านจังบ่เห็น
กะยากมานี่ว่า ปาด พี่
ยันเฮ็ด
พี่ อุ้ย อุ้ย พี่ หมูเพิ่นอยู่พี่ เดี๋ยว อุ้ยพี่น้อง ปาด ทั้งจุ่มทั้งบาดแล้วปะเนี่ย ไปพุ่นอายะ โอ้ย
หมูเดียวเต็มกระตา <laughs> แม่นบ่
ยานอยู่
หลายปาน
เมื่อวานก็ย่างขึ้นมานี่ล่ะ อ๋อบ่ทันขึ้น
อาจสิจุ่มหน่อย
แม่น ฮะ บ่ทันขึ้นหม่อมที่ดิน
จอง
ผู้ใดล่ะ <laughs> ผู้ใด
โอ้ย ตกใจเบิด
แมวปลา พอยัง นี่หมู่แหลกเลยนี่ โอ้นั่นจุ่มนึงจุ่มนึง
นี่นะ
นี่
โอ้กับคนไปเห็นนะมันเหมือน
เดี๋ยว สาวเหล็กมักเลาะครับ
บาดก็ได้
ใส่ล่ะไปใส่ล่ะมาพี่มาพี่ หวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับโอ้ยพอยัง เอามันนี่ก็พึ่งพ่อคือกันเลยนี่ <laughs> เขาได้ก่อนมาพี่ก่อน
ถ้าพี่ก่อน
เอาที่โล่งๆก่อนเนาะ จี้เพิ่น
โอ้ย นี่นะ นี่ให้ขาโตก่อน
อยู่ ครับต่อเลย กัดจังไดล่ะพี่
นี่ เดี๋ยวค่อยเอาตัวนี้ก่อน
เอาขาไป
ตัวนี้ยังกินบ่ ขากะแกงแซ่บ ยันแต่เหยียบนี่แหละพี่น้อง
ไปทางฝุ่นบ่
สามดอกแล้วแต่
พี่ไปใส่บัดนี้ เอ้า
เราจะไปเอาทาง
บ่เห็นเห็ดบ่
เห็นว่าจะไปเอาทางนั้นก่อน ตรงนี้มีแต่จูบเลย โอ้ยเห็ดจะได้สิลงไปเก็บทางนั้นได้
เออลงไปข้างล่าง
<laughs> มัน
อุ้ยว่าแต่เห็ด
มันสั่นเลยเท่
ฮะ
มันสั่น ตัวนี้ขาไปยังตัวนี้
เดี๋ยว เมื่อวานนี้เขาได้จักโล2โลครับพี่น้องเมื่อวาน ได้2โลเลยครับเห็ดปวกนี่ น้ำหนักสิบ่หลายเด้อครับ2โลนี่ถือว่าคัก
สองโลบ่แม่นน้อยๆเด้อ
คักเติบ แม่น ได้ไดสิลงไปเอา
บ่แล้วนี่ได้จูม ย่านตก อย่ามาเบิ่งข่อย <laughs> ข่อยสิตก
เอา ลงไปซองดอกว่าซั่น
มานี่เอา นี่ ไปพุ่น
พี่ครับ
เนี่ยเจ้าคือบ่มาหาน้ำข่อย
พี่ เอาทางที่ก่อนจะข่อยสิไปพุ่นได้
เอ๊ะมีแต่จูม มีแต่จูมเลยนะ นี่ เบิ่งแต่ละกะลงเฮ็ดเนี่ยมันเลี้ยวบ่เห็นนี่ล่ะพี่ละ
จุ่มหน่อยเนาะ
แม่นเบิ่งพี่ โอ๊ย เอาได้แค่เอาได้แล้วเด้อ เอาอยู่บ่ตัวนี้
เอา
เอาบ่ได้
บ่ นี่เอาได้
อันนี้ดอกจิ้วเพิ่นดอก นี่ก็
ดอกสุดเลย
ตัวนี้ก็สิออกก่อน เบิดยัง
หมดแล้ว
ตัวนี้ออกก่อน เครื่องตา เนาะ
หมูแหลกแมน
งาม
งามครับผู้นี่
เริ่มบาน เล่งมาแต่ไก่นี่ เหลือเพิ่น
กระสุน
แม่นเห็นห้อยเพิ่นเอาอยู่แต่ว่าเพิ่นเหลียวบ่เห็นแหละคือเพราะว่ามันออก
แม่น ดำแห้งเนาะ
นั่งจูมอยู่
อุ้ยนี่
บ่าวสวีทยืนอยู่ยังบ่หู
บ่เห็น
<laughs> แนมมาแต่ใกล้ๆพู้นแนมยากอีหลีเด้อคันแม่นเฮ็ด
ฝุ่นเห็นดอกฝุ่นก็เลยว่าบ่แม่น
เบิ่งติล่ะพี่น้องจูมอีหลีอีหลอ
กำลังแตกจากดินครับนี่
เอาใส่มา <laughs> เห็น
เนาะ
โอ้ย จะแม่นเด้เนาะ
มึงนี่ผัดหน่อยเนาะ
แม่นดอก จึ๊ด
ดอกมินิมึง
ตัวนี้มันเพิ่น
เฮ้ย แม่นบ่
แม่นแล้วเนาะ
อู้แม่นมัน
เป็นหัวเข็ม โอ้ เลี้ยวจะได้สิเลี้ยวเบิด ก็สิลงมาพอตุ่มสีใหญ่แน่อยู่ดอก
แม่น
รุ่นหัวกระสุน
แม่น
ของแท้
มาแล้ว
อยากเจอไหม
<laughs>
โอ้ยกระสุนหลายกับบ่เอาดอกเด้อ แต่สิซ้ำนี่
บ่เต็มตาแต่ว่าหลายเติบเด้
แม่นแต่ว่าซ้ำนี่แล้วกำลังครบเสียบ
แต่เขาเอาไปแล้ว
ซ้ำครบบ่พริกนี่ติเนาะ
เขาก็นับกลเพิ่น
แม่นจ้ะห้อยเพิ่นเอาไปก็มี ผู้ใดเห็นกับผู้นั้นละได้
แม่น มึงดีละ
ไป
พี่
ต้องก้มอีหลีอีหลอได้จังเขาสิเห็น นี่นะรุดตัวนี้ใหญ่แน่เด้อ
สอง นี่ สองเลย
เห็นแล้ว นี่วู้ใหญ่จะสีคืออยู่
นำแต่มองเพิ่นเอาก็ได้ดอกบู้
อุ้ย
คันซ้ำนี่นี่โอเค
นี่ งามเลย
เห็นไหม แบมือนี่
หัวตะปู เหลือเพิ่นไปก่อนเนาะ เหลืองามสำนีกะเอ้ย
เหยียบไว้ก็เต็มเลยพี่น้อง
พี่เตะก็มี
นะ
เออนั่นดิ
อุ้ย
มันหลายเด้แต่ว่า น้อย นี่ อุ้ยผีห้อยเขาเหยียบเป้เลย
เนาะหลายเลยอุ้ยนั่นเอาเนี่ยนั่น
เป็นยังว่า
พี่
ฮักเบิดล่ะ
พี่อย่านี่นี่นี่
อุ้ย โอ้ยหมูใหญ่เด้อ
หมู พี่ นี่นี่นี่
อุ้ยเพิ่นว่าแต่หมูหน่อยๆอย่าเฮ็ดให้หยัง
นี่เด้อ โอ้ยแม่นหมดเลย
นี่ละ
อุ้ย
บุญเสียบ
เก็บไปก่อนละพี่น้องเอ้ย คนหลังสิว่าจังได
ตื่นกัน
<laughs> ว่าดีหลักสามคน
ใส่
ดิ
ไปงัดเอาได้เนาะ
มึงเนี่ยพี่น้อง
อุ้ย พี่ กำลังขึ้นก็มีบ่
ได้สิเห็นเนาะ
นี่แหละสายน้ำของแท้ มีอีกบ่
อู้นทั้งคนก็เหยียบ ไว้อยู่
เขาเตะ
เหยียบไว้หลายแห่งพี่น้อง
เต็มอยู่พี่
พี่
มันเป็นน้ำหนาว
แม่นหมดเลยนี่ครับเห็ด เห็ดเห็ด
เฮ้ย เต็มเลย
หลายๆมาเด้อพี่น้อง อยู่ทางใดก็มา
นี่แหละเมื่อกี้เพชรปวกหัวกระสุนของแท้
แม่น
พี่
พี่
นี่ กินได้ กินบ่ได้จะใหญ่แน่เนาะ ไหน
อุ้ย ขากล่องโยกไปทุกที
คอกระลุง
โอ้ย
สนคือกันเนาะ
พี่มาพี่
เปิดแล้วนะ
อุ้ย เปิดแล้วตัวจึงเห็น
เอาแต่ดอกใหญ่ๆนะ
โอ้ พี่ หลายอีหลี หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย หมู่ใหญ่นำ คันหมู่ใหญ่เพิ่นก็สิดอกประมาณนี้ครับพี่น้อง คันหมู่เพิ่นใหญ่แฮง
เขาสิว่าน้ำแกงตัวนี้เบิ่ง ข่อยก็เลี้ยวจนว่าตาอันนี้
ก็เหลือไว้งามอยู่เนาะ มันสิจุ่มส่ำนะ
โอ้ ขามัน
ของแบบนี้เขาบ่ให้จ่งเด้อพี่น้อง
จ่งก็หมด
นอนเฝ้าก็บ่ได้
บ่ ไผสิมานอน คือฮอดลูก เก็บอย่างเดียว
เก็บไปเก็บมาได้เป็นกำเลยเด้อ จุ่มพี่
เจอ มันก็เยอะอยู่นะ ที่ไม่ได้ถ่ายก็มี
แม่น โอ้ ใหญ่อยู่ นั่นล่ะ บ่ได้ไปหาหมู่ใหม่ดอกพี่น้อง
หมู่บักใหญ่หนึ่ง
นั่นดอกหนึ่ง
บ่แม่นหมู่น้อยๆเด้ ไสนั่นดอกหนึ่ง ก็เห็นอยู่เลย
นั่นดิ เอ้ย อย่า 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 ดี ดี ดี
โอ้ย ข่อยเห็นฝุ่นอีกว่าทีนี้
ผู้ใดผู้เหยียบ
บ่ได้มีแต่เฮาสองคนนี่แหล้ว คันเฮามาทันเนาะ
โอ้ ทัน
ขนาดเฮาทัน เฮาสิได้หลายกว่าเขาผู้ใดนี่
บ่สิได้หมู่ฝุ่นบ่
เว้ย หมู่แรกก็
อุ้ย ใหญ่ๆอยู่เด้อพี่น้อง
ตัวนี้จุ่ม จุ่มใหญ่อยู่
เนาะ
เก็บไปเก็บมาได้ปลางหลาย มา
แท้
อุ้ย นี่ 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 เห็นบ่ นี่ เกือบไก่ ตาอัจฉริยะ <laughs>
เร็วเร็วเร็ว โอ้ออกแล้วครับพี่น้องมาซ่อมจดออก สีหลายสีน้อยปั้นใด อ้าวแล้วพี่น้อง พี่ หมู่สองมาแล้วหมู่สองมาแล้วอุ้ยหัวกระสุนข้างเทิงไอ้ยึงจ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 ึง ไปครับไปมึง
หัวกระสุนติ
นี่หัวกระสุนข้างบนข้างบนอุ้ยเฮ้ยพี่กำลังแตกพุ่งเลย
พี่ข้างขาพี่
อุ้
หมูที่เราเคยเก็บเลย
แมน
นั่นดอกใหญ่ด้วย
เปิดเปิดเปิด
เลยเหรอ
เอาเก็บเลยแหละ
มีแต่จูมเลยนะ มือนี่หัวแต่หมูงาม
เนาะ สุปีหมูใหญ่ครับนี่
แต่ตัวนี้ดอกใหญ่
แมน
จักสีใหญ่
หลังจากน้ำท่วมมาปีหนึ่งเนาะบ่ออก
แมน บ่ค่อยออก เข้ามาบ่ซบกับบ่จัก เข้ามาโผล่หมูนั่นมันเถาดิเต็มโพนเลย
มีโพดเดี่ยวสำเร็จ
โอ้ยงาม งามหลาย
ถือบ่ล่ะ
ถือ
โอ้ยตุ่ม เดี๋ยวจะค่อยลงไปเอาข้างล่าง เนาะโพดนี่เด้อ
โอ้ยจุ่มนี่ สวยงามมาก นี่นี่ เดี๋ยวเก็บก่อน ขออนุญาตจ้ะ ไปสิพอม่วงงามเนาะ โอ้ยงามค่ะพี่น้อง
โพดนี่เป็นใสๆเนาะ
แม่ ดอกกันเลยไงเนี่ย เอาเลยเด้อ
จะเป็นให้เก็บดอกงามนะ
ตาบไงค่ะพี่น้องโอ้ยถากกินเกือบหมด ดอกบักไงเลย ป๊าด แข็งดีอยู่เด้อนี่
คนในป่าลิ้นแห้ง ออกมาก่อน ตั้งรักใหม่
ฝนก็เริ่มลงเม็ดคักแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็อวยกลับเฮือนเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวถ้าไปสรุปคลิปกันอยู่บ้านล่ะค่ะพี่น้อง
เปียกละ แม่นหมานเกือบเต็มตา
หมานคักเติบอยู่
แม่นหมานจุ่ม
หมานจุ่มหัวกระสุนได้รูปเอา
<laughs>
เฮ็ดก็ยังมีหมูตูมอยู่ค่ะเดี๋ยวถ้าไปสรุปผลงานกันอยู่เฮือนจ้ะพี่น้องไปจ้า พี่น้องตอนนี้เราก็มาหอนเฮือนแล้วเนาะอู้มาเบิ่งความหมานค่ะ
จุ่มงามๆเลย
ถือว่าหมานเติบค่ะหมานหลายอยู่ได้นี่
ก็เติมแล้วหลายเลย
ใครเป็นบ้านนี่เต็มตาเด้ค่ะ เพราะว่าเขาได้หมูหัวกระสุนเนาะหมูหนึ่งหมูบักใหญ่เลยค่ะขนาดเหลือเพิ่นก็ยังได้บักยางหลายค่ะพี่น้อง
แม่น
แล้วก็หมูใหม่สองหมูเนาะ
แม่น
จ้ะ มื้อนี้ทั้งหมดก็เฮ็ดสามหมูค่ะ ได้เลยเครื่องตาขึ้นมาอยู่
แม่นฝนก็ อันนี้ลิ้นแห้ง
ฝนลิ่นๆจ้ะพี่น้องก็เลยพากันมาเฮือนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
แม่น ก็เลยออก จากป่า
สิฟ้าวมาเฮ็ดไก่ขายนำเนาะค่ะ
แม่นทั้งแรงเขาอย่างไกลขายนำครั้บ
โอ ยงามคักพี่น้อง มื้อนี้ สะอ่อนหลายจ้ะยังมีตู้หมูใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
แม่นรอรุ่นมืออื่นอีก
<laughs> มื้ออื่นลุ้นกันใหม่อีกค่ะว่าเฮาสิยังหมานอยู่บ่เนาะพี่น้อง
แม่น
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกนิกากับบ่าวสุวิทย์เด้อจ้ะ ลาไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้จ้า